น้ำฟักทอง ใส่ใส่เกลือลงไปต้มแล้ว ตอนนี้ใส่น้ำตาล ให้น้ำตาลลัด ไม่กินหวานมากสักสามช้อน อ่ะสี่ช้อนแล้วกัน ซีชีห่อ เหนียงห่อ เดินไฟเบา คนไปเรื่อย คุณภาพ เข้มข้น จากการปอกเปลือกเมื่อวาน แล้วก็ต้ม ไว้มายันเช้า มีเวลามาทำ เสร็จที่นี่ก็ จะเป็น น้ำนม ไม่ใช่น้ำฟักทอง น้ำนมสด นมสด ยู เอส ที จากเต้า เต้าวัว ใส่น้ำหน่อย เพื่อล้างกระป๋องแล้วก็เจือจาง ล้างกระป๋องไปด้วย แล้วก็ทิ้ง หรือไม่ไปใส่ของ เดินไฟเบา ปิดฝา อย่าทิ้ง ลืม น้ำนมจะเดือดพล่าน ฟูฟ่องขึ้นมา